สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีวันจันทร์ยามบ่ายนี่ก็เราสองคนที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคและเป็กกี้รายงานตัวนะครับผม
ค่ะวันนี้เบิกบานใจเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอยากแจ้งข่าวคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ วันนี้สามารถไปดูไลฟ์สดนะคะ รายการของเรานะคะ ในเพจคุยแซบนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยต้องดูผ่านทางเพจของช่องวันแต่วันนี้ค่ะคุณไป
ใช่
search หาคำว่าคุยแซบโชว์แล้วกดได้เลยกดติดตาม
ถูกต้อง คือสาเหตุที่เราสองคนกำลังจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คือมันมีมันมีหลายอย่างมากอย่างหนึ่งแขกรับเชิญก็คือพี่ใหญ่ในวงการของเรา
ค่ะ น่ารัก
วันนี้ขนขนทั้งครอบครัวมาเลย
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือผมกับเป็กกี้เพิ่งรู้ว่าตั้งแต่ทำงานในช่วงโควิดเนี้ยแล้วใส่ face shield แบบเนี้ย
ค่ะ
หนึ่งอย่างที่เราเพิ่งรู้เราทำได้คือเราสามารถแลบลิ้นแล้วก็ไปแตะไอ้หน้าจอนี้ได้
พี่พีเคทำได้เหรอฮะ จริงเหรอ เป๊กไม่ถึงหรอก เออคือคุณผู้ชมมันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะศึกษาหรือเปล่าแต่ว่าเราเหมือนถูกขังอยู่ในนี้มานานเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องหาอะไรทำสักนิดนึงเพื่อให้เป็นการผ่อนคลายถ้าคุณผู้ชมมี face shield อยู่ที่บ้านลองแตะดูนะคะว่าถึงหรือเปล่าถึงไม่ถึงแล้วลองเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของคุยแซ่บโชว์ของเราด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้เด้งเนาะทุกข้อความที่เราโพสต์
เออ ชอบมากเลยเราทำอยู่แล้วโปรดิวเซอร์แบบส่งพอแล้วมึงพอแล้วพอแล้ว
ค่ะ แต่วันนี้พี่พีเคค่ะหัวใจเบิกบานมากเพราะว่าเป๊กอะเลื่อนไปหน้าฟีดแล้วบังเอิญเห็นข่าวดีของครอบครัวนี้ครอบครัวสุขพิมายนั่นเอง
ทำไมครับ อ่า ถูกต้องครับคุณกานต์วิภากรแล้วก็พี่เสกของเรานี่แหละครับล่าสุดได้โพสต์ภาพใบ
ค่ะ
สำคัญใบมงคลสมรสประกาศจะเป็นทางการกับสถานะทั้งคู่หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างต้องเจอข่าวฉาวแล้วเรื่องราวดราม่าต่างๆมาหลายต่อหลายปีเลยเป็กกี้
ค่ะคือพี่เสกเนี่ยโพสต์นะเป็นแคปชั่นสั้นๆนะแต่ว่าแสบถึงทรวงว่ารอบที่สามสุดท้ายแล้วอะชัดชัดชา
ส่วนคุณกานต์นะครับคู่ชีวิตที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเสกและเป็นทั้งแม่ของลูกๆเนี่ยได้โพสต์แคปชั่นยาวเหยียด
ค่ะ
ฝากเตือนคนที่ไม่หวังดีกับครอบครัวสุขพิมายสรุปได้ว่าในฐานะแม่และภรรยาเธอจะไม่ยอมให้ใครเข้ามารังแกหรือทำร้ายครอบครัวของเธออีกต่อไป
ค่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะ
นะ นี่ครั้งที่สามแล้วใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ก็แสดงความยินดีด้วยแต่ว่าเขามีท้ายประโยคนะพี่การเขามีท้ายประโยคบอกว่าพร้อมประโยคทิ้งท้ายว่าพวกกูห้าคนขออนุญาตใช้คำนี้นะแต่ว่าอ่านตามแคปชั่นนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าพวกกูห้าคนจะไม่มีวันแยกจากกันอีกแล้วไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงทางรายการก็ขอให้กำลังใจครอบครัวนี้ด้วย
<laughs> เออ พี่การมาคุยแซ่บโชว์หลายต่อหลายครั้งมาก
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนตอนทะเลาะกันน่ะจะถามตลอดยังรักเขาไหมพวกเรารู้พี่ยังรักเขาอยู่พี่การบอกไม่ไม่รักไม่ไม่ไม่แค่แค่ห่วงใยใส่ใจเฉยๆสุดท้ายเป็นไงจดทะเบียนใหม่อีกแล้ว
ค่ะ ซึ่งเป็นภาพแห่งความสุขจริงๆเลยนะคะต้องขอบคุณข่าวจากสนุก
อืม
ดอท คอม ด้วยนะคะ
อืมอ่ะแขกรับเชิญ
ดูรายการคุยแซบโชว์เสร็จแล้วนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วย
นี่ค่ะ กระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย